สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กินกระดวง channel ครับ
ผมแสงทองชินเขต
แล้วผม Superwee เบิร์นเป็ด
นะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกัน
พูดอะมองกล้องด้วย ยัง pan ไม่ทันเลยพูดอยู่นั่นแหละ
เอาสปอนเซอร์ไหม ขอสปอนเซอร์หน่อยดิเดี๋ยวถ่ายให้
ร้านข้างบ้านแซว
วันนี้นะครับพวกเราทีมงาน กินกระดวงจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งในตำนาน ที่ยังมีลมหายใจนะครับ
ผมว่านะ <laughs> เดี๋ยวเราตามไปคุยกันในรถดีกว่าคุยตรงนี้ไม่รู้เรื่องรถแม่งก็กลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ชนจนได้อะโอเคเดี๋ยวเราไป แม่ง รถอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดินก็ไกล
แม่งมึงบ่นยิงนายหานี่ มึงก็ไม่ต้องขับเดินอย่างเดียว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ
ทีมงานเนี้ยทำสักกระเบือยันเรือรบอ่ะ
โอ้ยหมา หมาเห่า ครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ร้อนมาก เดินแป๊บเดียวเดินไม่ถึงห้าทีเมื่อกออกกันเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวขอเวลาติดตั้งอุปกรณ์ในรถก่อนนะครับสักครู่นะครับผมเพื่อความรับชม
เพื่อความรับชม
ไม่ไม่ใช่
เพื่อความรับชม
เพื่อความ smooth ในการถ่ายถ่ายทำนะครับผม
Okay.
ติดกล้องไหม
เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ เทปนี้ เราไปกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวท็อป
ซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายอีก
เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับเงินกูซื้อเองทั้งนั้นเลยนะครับผม
No, sir.
อ่าไปพร้อมเดินทาง ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นใครมาจากไหนแล้วยังไงเดี๋ยวติดตามชมนะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูหรือเข้าไปกดติดตามในช่องกินกระดวงนะครับก็เข้าไปด้วยนะฮะ มาแล้ว เขามาแล้ว
เฮียคนดี โอ้ยอะไรเนี่ยเขาให้ไปทำงาน โอ้โห
พกข้าวมากินด้วยดูพกข้าวมากินด้วย
ใช่คนอื่นเลย ไม่ว่าง
เดี๋ยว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 ผมขอถามก่อนอันนั้นข้าวอะไรครับน่ะ
ข้าวหมูแดงที่ไม่อร่อยอ่ะ กินฟรีก็ยังพูดมากนะครับผม เอาครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ้านบุคคลท่านนั้นเลยนะครับผมไปครับบ๊ายบาย
เอาละครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูดิครับ ธรรมชาติครับ ผมก็ชอบธรรมชาตินะครับ
ลุงพูดครับผมอะ
พูดเยอะจริงๆ โอ้ยแสบตาเฮียแสบตา เฮียแสบตา โอ้โหหัวกู กว่าจะทำได้แต่ละคลิปนี่ลำบากแท้ฮะ
เฮ้ยซอยนี้ปะวะ ซอยนี้ปะวะ
เอาเอาให้ดีนะ เอาให้ดีนะ
ใช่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 ถูกแล้วถูกแล้ว จำถังขยะสีฟ้านี้ได้
ขยะสีฟ้า เห็นไหม
ถึงแล้ว
นี่แหละครับคือบ้านของ ผู้ก่อตั้งร้านแสงทอง
ครับ ตอนนี้พวกเราทีมงาน กินกะดวงก็ได้มายืนอยู่หน้าบ้าน ของบุคคลท่านหนึ่ง ถือว่าเป็นตำนานของเมืองไทยคนหนึ่งก็ได้ในด้าน หมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง วันนี้เราจะขออนุญาตเข้าไปพูดคุยและสอบถามถึงแนวคิดแนวปฏิบัติทำยังไงถึงได้ประสบความสำเร็จมายาวนาน หกสิบห้า ปี งั้นพวกเราตามกันไปเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับท่านได้เลยนะครับดูตอนนี้ว่าท่านทำอะไรอยู่ขอรบกวนเวลาท่านไม่นานนะฮะเพื่อพูดคุยกับพวกเราตามมาครับ ถ้าพูดถึงข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างในประเทศไทย ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับแต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเจ้าของสูตรหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างอีกหนึ่งตำนานที่เปิดขายมาแล้วเป็นเวลามากกว่า หกสิบห้า ปี การันตีด้วยความสำเร็จและรางวัลอีกมากมายอาทิเช่นเชลชวนชิมอันดับหนึ่งจสร้อยครัวคุณต๋อยกว่าท่านจะประสบความสำเร็จ เช่นนี้ได้ท่านได้เจออุปสรรคอะไรหรือพบเจอปัญหาต่างๆมามากมายมาชมกันนะครับว่าท่านมีแนวคิดแนวปฏิบัติอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ จนถึงทุกวันนี้ ขอเชิญพบกับเจ้าของและผู้ก่อตั้งร้านแสงทองหนึ่งในตำนานที่ยังมีลมหายใจเฮียฮุยหรือเฮียต้าฮุยครับผม
ฮัลโหล สวัสดี วันนี้สมิโก้มีสินค้าดีๆ มานำเสนอ นั่นก็คือพริกผัดแสงทองต้าฮุยหนึ่งเก้าสี่สอง สมิโก้ลองแล้วถูกใจมากเลย ช่องทางการจัดซื้อง่ายนิดเดียว เพียงแค่ inbox ไปที่เพจแสงทองต้าฮุยหกสี่ ก็จะได้พริกผัดที่แสนอร่อยมาครอง รีบสั่งนะของมีจำนวนจำกัด เพียงราคากระปุกละ สามสิบเก้า บาท ง่ายนิดเดียวและอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ